สวัสดียามเย็นค่ะ อยู่ในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวนะคะ หรือหนูนาพาไปดู ช่องเก่าหนูนาพาไปดูเด้อค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องมาเป็นแม่นมเปรี้ยวนะคะ อืม อดไม่ได้นะคะ ที่จะถ่ายพ่อเปารดน้ำต้นไม้เท่มากเลยนะ รดน้ำดอกไม้ อืมอย่างเท่เลยนะคะ เท่มากๆเลย ตะวันใกล้จะตกดินแล้วเด้อค่ะ พี่น้องงานของลุงก็ยัง กระทึกอยู่ด้วยค่ะนี่เทปูนนะคะ เทปูน เสาพระพรหมสี่เสานะคะ เบรกอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเบรกนะคะ ต่อนะคะ อ่า ไปต่อ คนเต็มนะคะ คนเต็มอยู่ อือหือลุงก็ ใช้ไม้แย่ให้ปูนลงนะคะ อึ๊บ อือหือ มาอัปเดตองค์ปู่ปริจิตรนาคราชของเรา วันนี้ถึงไหนแล้ว บันไดยังไม่ได้ต่อนะคะ โอ้ก้อนเมฆ ก้อนเมฆสวยงามมาก วันนี้ก็ก้อนเมฆสีขาวเต็มเลยนะคะ สีขององค์ปู่นะคะ สีเหลืองมุกมาถึงช่วงกลางลำตัวแล้วนะคะ แล้วก็สีเหลืองรองพื้น โอ้โห ใกล้จะถึงเศียรองค์ปู่แล้วจ้า ว้าว ดอกดาวเรืองก็บานเต็มนะคะ บานเต็มเลย บานแทบทุกต้นแล้วนะคะ ตะวันก็ตกดินเรียบร้อยแต่ยังมีแสง พระอาทิตย์อยู่ว้าวสวนดอกไม้ป้าแตนเมื่อวานเราปลูก สองแถวนะคะ เมื่อวานเราปลูกได้สองแถวเนาะ เหมือนจะมีการย้ายนะคะสองแถวนี้เมื่อวานที่เราปลูกโอ้โหย้ายมาทางนี้เหรอคะ ย้ายมาปลูกข้างในขึ้น วันนี้เพิ่มมาเป็นหกแถว โอ้โหปลูกเพิ่มสี่แถวนะคะ ว้าว นี่ดอกดาวกระจาย แล้วก็กำลังปลูกแถวอีกแถวนี้ยังไม่เสร็จเนาะคงจะไปทำอย่างอื่นก่อนว้าวพี่นิก <laughs> พี่นิก ว้าพี่นิกมีแต่ขี้โคลนไปเล่นดื้อไหนมาเนาะนั่น อ่าพี่นิกก็ไปเล่นคลองน้ำมาแน่ๆเลยนะคะ เล่นจับปูจับปลาของพี่นิกไปนะคะพี่นิกจับปลาเก่งมาก อือหือ ปลาดอกดาวกระจายเต็ม ไม่เหี่ยวนะคะติดนะคะถือว่าติดเนาะอือหือ เจอแล้วพี่นิกทำไมถึงมอม เจอแล้วนะคะทำไมพี่พี่พี่นิกมอมนะคะ นี่เจอแล้วพี่นิกอยู่ตรงนี้เองอ่าพี่นิกกำลังจับจ้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ จดจดจ้อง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 จดจด พี่นิกเก่งเรื่องการการจับปลานะคะ เก่งมากๆเรื่องการจับปลา นิกกี้ นิกกี้มันเลยเหรอลูก มันมันมุดน้ำก็เก่งนะคะพี่นิก เก่งมากๆเลย นี่พี่นิกชอบเล่นน้ำอุ้ยพี่นิกเจอปลานั่นเอง นี่ปลาอยู่ใต้ก้อนหินก้อนดินก้อนใหญ่ๆนี้นะคะ ดูพี่นิกเก่งมากๆนี่อ่าปลาเล็ก เจอปลาซิว ปลาใหญ่อยู่ใต้ก้อนหินนี่ลูก ใต้ก้อนดินนี่พี่นิก จ้องจ้องจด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 จ้องจ้องนะคะ โอ้โหเก่งจริงๆเลย ใครจะเก่งเท่าพี่นิกนี่ฮะ หาไม่ได้อีกแล้วหมาเก่งอย่างนี้ สุดยอดอืมสุดยอดน้องหมานะคะพี่นิกกี้ นี่นี่มีปลาช่อนหนึ่งตัวนะคะเล็กๆได้ไม่ได้ได้ไม่ได้นั่นนั่นนั่น อือหือ อ้าว เอาเท้าเอาเท้าเขี่ยอีกโอ้โห ฉลาดมากๆเลยมุดน้ำก็เก่งนะคะ หนูนาชอบตรงที่น้องมุดน้ำนี่แหละ น้องฉลาด น้องเก่ง อืม พี่นิกกี้นะคะ เก่งมาก อ้าวพลังมดนะคะยังลุยต่อ ส่วนพ่อเปาก็รดน้ำต่อ แม่แม่พี่ๆน้องๆก็ไปล้างมือนะคะ หลังจากหิ้วปูนกัน รอบนี้เทฐานนะคะ อืม อืม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
โอเค ลงฐานค่ะลงฐาน ส่วนพ่อเปาก็เตรียมน้ำล้างถังนะคะ นี่ค่ะ ถังที่หิ้วขึ้นข้างบน ลุงอยู่ด้านบนค่ะ
แต่ว่าเมียเดียวบ่ เหลือหน่อยเนอะ นี่ละมั้งเนี่ย แรกครบเส้น โคตรบ่
จากรถใส่กระบะเนาะปูนเรือค่ะ ปูนเรือ แต่ว่ามันเต็มกระบะก็เลยเอาคุตัก ไปละสิกลับแล้ว หาอะไร หาอะไรเส้นก่อนว่าสั่นเพิ่นว่า นะอะไรเส้นอือหือ สิ้นแสงตะวันนะคะเรามาชมความงามขององค์ปู่ปาริจิต นะคะสีเหลืองทองอลาม เจิดจ้าแทนพระอาทิตย์นะคะ บนก้อนเมฆสีขาว นะคะบริสุทธิ์อันสวยงาม สามตอนแล้วนะคะสามท่อนสามตอน ที่องค์ปู่สัมผัสกับพื้นเนาะ มีก้อนเมฆรองรับนะคะ นี่บ่งบอกถึงความ อ่อนละมุน อ่อนช้อยนะสวยงาม สบายนะสำหรับผู้พบเห็นเนาะแล้วก็ความงาม สีเหลืองทอง ตัดกับ สีขาวบริสุทธิ์นี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ ของ เงินทองค่ะความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะ นี่โอ้สวยจริงๆค่ะพี่น้อง อืม กำลังเร่งนะคะเร่งสร้างต่อเนาะใกล้แล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวค่ะ หรือหนูนาพาไปดูนะคะขอบขอบพระคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยนะคะกับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ